สวัสดีครับเข้าช่อง Namtuan Channel อีกแล้วเย้ครับผมก็ คลิปนี้นะครับผมห่างหายไปไหนกับช่วง Namtuan หน้าหม้อนะครับผมพอดีว่าห่างหายไปไหนเพราะว่า เอ่อไม่มีคนดู <laughs> ครับผม คลิปนี้กลับมาทำเพราะว่าจะได้นี่ทุกคนพี่สาวสุดสวยนะครับผมจากช่องน้องโบโตเต็มวัยนะครับผมจะใส่ผ้ากันเปื้อนก่อนนะครับผม อย่าบอกนะใช่ครับผมติงนี่ ของกินเมืองเหนือนะครับผมมาให้ผมทำกินว่าผมบ่นว่าอยากกินน้ำเงี้ยวนะผมก็แบบ เออก็เลยส่งแบบเซตทำน้ำเงี้ยวง่ายๆฉบับแบบผู้ชายหรือว่าเด็กหอหรือแบบใครที่แบบขี้เกียจเตรียมเครื่องวุ่นวายนะครับผมทำได้ง่ายๆที่ห้องหรือว่าที่หอนี่ผมก็ใช้แบบกระทะไฟฟ้าเลยง่ายๆครับผมก็ ก็ด้วยความที่แบบว่าขี้เกียจเนาะสูตรมันเยอะนะครับผมถ้าแบบเรามีของเขานี่ น้ำพริกน้ำเงี้ยวของเขาดูสี จัดจ้านนะมีทั้งแบบรสธรรมดาแล้วก็รสแบบเผ็ดด้วยนะผมกินธรรมดาว่าผมไม่ค่อยกินเผ็ดนะผมก็แบบทำง่ายใส่แค่นี้เข้าไปแบบไม่ต้องใส่วัตถุดิบแบบ วุ่นวายของทางที่มันเป็นสูตรของภาคเหนือจริงๆก็จะเป็นพวกแบบอะไรอะกะปิ มีถั่วเน่ามีลูกอีกเยอะแยะมากมายไม่ต้องแล้วใส่อันนี้เลยง่ายๆนะผมแบบจบ นะครับในถุงเดียวนะถ้าเกิดใครสนใจนะครับผมอยากทำน้ำเงี้ยวอร่อยๆสูตรแท้ๆของเชียงรายนะครับผมเข้าไปที่ Facebook น้องโบตัวเต็มวัยเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้ข้างล่างก็เข้าไปทัก inbox เขาเลยว่าอยากได้เส้นน้ำเงี้ยวนะครับผมที่ส่งมาให้ Namtuan Channel กินนะครับผมเดี๋ยวเขาจัดให้เลยนะครับผมก็มีแค่หมูมีอะไรครบหมดครบวงจร ปิดเตาก่อนลืมลืมแนะนำวัตถุดิบลืมแนะนำวัตถุดิบอ่ะนอกจากเรามีน้ำพริกน้ำเงี้ยวแล้วนะครับผมก็ สิ่งสำคัญเลยก็คือนี่อันดับแรกหมูสับนะครับแล้วก็มะเขือเทศตัวเนี้ยสำคัญที่สุดแล้วก็อีกอันหนึ่งก็เป็นเลือดนะครับผมเลือดเลือดก้อนแล้วก็เลือดดิบนะครับผม เห็นแล้วแบบคิดถึงลูกเลยครับเอามาอย่างนี้เดี๋ยวกินนะเนี่ย เลือดดิบเลือดหมูนะครับผมแล้วก็น้ำปลาน้ำปลา น้ำมันนะครับผมเราก็จะต้องต้มซุปแบบตีนไก่ซุปกระดูกหมูไว้นะทุกคนเออเดี๋ยวมาดูความเปื่อยนะน้องนะแล้วก็ ที่สำคัญเลยทุกคนอันนี้ครับผมดอกงิ้วนะครับที่มันชื่อว่าน้ำเงี้ยวน่าจะมาเพี้ยนมาจากดอกงิ้วเนี่ยแหละของทางน้องโบไว้เขาก็มีอบแห้งให้เรียบร้อยเนาะไม่ต้องแบบไปหาเด็ดเองไม่ต้องไปปีนต้นงิ้วเองที่มันเป็นหนามไม่ต้องไปปีนเองเขามีให้นะครับซองไม่กี่บาทนะครับผมเราแค่มาแช่น้ำคือแช่น้ำสักนิดหนึ่งให้มันนิ่มนะครับผมเป็นเคล็ดลับนะครับผมแล้วก็เครื่องเคียงนะครับผมไอ้เครื่องเคียงก็จะมีผักกาดดองมะนาวหอมเจียวกระเทียมเจียวต้นหอมผักชีแค่เนี้ยครับผมง่ายๆเริ่มไปเลยเริ่มตอนแรกก็เปิดเตา เปิดเตา นะครับผมเปิดเตาแล้วก็ใส่น้ำมัน นิดนึง นะครับผมเพราะว่าต้นไม่ได้ทำเยอะเนาะ โอ้ยโอ้ย อะไรเนี่ย พอน้ำมันเริ่มเดือดนะครับผมแล้วก็ใส่หมูสับลงไปเลยทุกคนหมูไอหมูสับก็เอาแบบที่มันมีติดมันนิดนึง จำนวนปริมาณอะไรก็แล้วแต่เลยนะว่าทำเยอะทำน้อยถ้าทำกินเองก็ ขีดสองขีดก็พอแต่ถ้าเกิดกินหลายๆคนก็เพิ่มปริมาณหน่อยนะครับผม อืม อ่าเอาหมูลงไปผัดนะครับผม เริ่มมีกลิ่นเล็กน้อยนะครับผมแล้วเราก็นี่เลยจุดสำคัญทุกคน นี่น้ำพริกน้ำเงี้ยวครับเราใส่เข้าไปเลยของน้องโบตัวไวนะครับ เขาแบบแพคเกจจิ้งดีมากนะครับผมถูกหลักอนามัยนะ กินแล้วก็อร่อยเต็มคำโซเดียมคำโตนะครับ <laughs> ล้อเล่นนะครับผมก็เราก็ สูตรต้นเลยครับไม่มีการกะปริมาณเราดูสี อย่างต้นก็อ่ะกินคนเดียวเนาะก็ใส่แค่นี้พอ ประมาณวิ แล้วเราก็ลงไปผัด ผัดกับหมูนะครับผมผัดไปสักแป๊บหนึ่งโอ้ยกลิ่นหอมอะในน้ำพริกน้ำเงี้ยวมีหลายอย่างทุกคนถ้าแบบมาทำเองคือแบบ <coughs> ไม่เสร็จอะคือผมเป็นคนเชียงรายก็ยังไม่รู้เลยว่ามีอะไรบ้างแต่รู้แค่ว่ามันจะมีกะปิ แล้วก็มีถั่วเน่าด้วยนะเออไม่รู้อีกเยอะแยะ ซื้อดีกว่าเนาะง่ายเราก็ใส่น้ำปลานะครับผม นิดนึง เพิ่มกลิ่นเนาะ หมูเริ่มสุกนะครับผมเราก็ใส่นี่ภาษาเหนือเขาจะเรียกว่ามะเขือส้มมะเขือส้มเนี่ยคนเหนือนะครับผมเข้าใจผิดเยอะมากแปลว่ามะเขือเทศทั้งหมดไม่ใช่นะมะเขือส้มเนี่ยมันจะแปลไทยก็คือมะเขือเทศลูกเล็กเนี่ยแหละไม่รู้มันชื่อพันธุ์อะไรพันธุ์สีดาหรือพันธุ์ราชินีก็ไม่รู้กันมันไม่ใช่ลูกใหญ่นะคือสูตรจริงๆต้องเป็นลูกเล็กนะทุกคนต้องเป็นสูตรนี้เพราะว่ามันมีความเปรี้ยวกว่าลูกใหญ่นะครับผมก็หั่นครึ่ง แล้วก็ใส่ไปเลยซึ่งคนภาคเหนือเนี่ยจะเข้าใจว่ามะเขือส้มเนี่ยก็คือมะเขือเทศทุกสายพันธุ์แต่ นั่นแหละมันเพี้ยนไปแล้วก็ไม่เป็นไรนะแต่ถ้าเกิดดั้งเดิมจริงๆมันต้องเป็นพันธุ์นี้เท่านั้นนะ มะเขือส้มก็คือมะเขือเทศที่มีรสเปรี้ยวนั่นแหละส้มแปลว่าเปรี้ยวนะครับผม อืมอืม อร่อยอ่ะมันจะแบบเปรี้ยวๆหวานๆมันเลยเป็นเคล็ดลับว่า น้ำซุปมันเลยอร่อยอันนี้คือแบบต้นก็แบบดูสูตรแบบไม่ค่อยได้ดูเยอะนะแบบผ่านๆแต่ก็แบบทำเป็นเลย Amazing สงสัยมีพรสวรรค์นะสงสัยแบบมีเลือดเหนือเยอะอะไรมาเนี่ยก็แบบทำได้ง่ายๆเนาะ อ่ะ มันก็จะเป็นสีประมาณเนี่ย เสร็จแล้วเห็นไหมนี่นี่ เห็นปะ หมูสับเริ่มสุก พริกแกงเริ่มหอมมะเขือเทศอย่าเพิ่งเละเยอะนะเพราะเดี๋ยวเราต้องเอาไปต้มต่อนะครับผมนี่น้ำซุปที่เราตุ๋นมานะทุกคน น้ำซุปเนี่ยผมตุ๋นตั้งแต่ตอนเช้าแล้วก็จะมีตีนไก่มีกระดูกนะครับผม อ่า คือแบบสูตรจริงๆแล้วอ่ะมันต้องใส่เยอะๆแบบนี้แหละใส่แบบ เครื่องตุ๋นเยอะๆคือแบบมันมีปัญหาเยอะมากนะตอนแบบคือต้นแบบเวลาไปกินน้ำเงี้ยวแล้วแบบรู้สึกว่าเป็นน้ำเงี้ยวปลอมน้ำเงี้ยวปลอมคือยังไงคือแบบคือเราเป็นคนเชียงรายปะเราแบบเราไปเจอร้านน้ำเงี้ยวที่แบบมันไม่ถึงเครื่องอ่ะแบบเขาแบบขี้เหนียวของอะแบบใส่หมูน้อยใส่แบบพริกแกงน้อยน้ำเงี้ยวปลอมระหว่างรอน้ำเดือดเดือดดิเดือดน้ำมันเดือดเดือดเอ้ยเดือดเร็วๆหิวตอนนี้ก็เที่ยงแล้วนะต้นยังไม่ได้กินข้าวเลยคือต้นตื่นมาตุ๋นตั้งแต่เช้าแล้วตุ๋นจนมันเปื่อยแล้วก็มาถ่ายคลิปก็อ่ะถ้าเกิดคนภาคเหนือหรือว่าคนเชียงรายบ้านเฮาคนเชียงใหม่คนแบบทุกตีเลยนะครับผมอยู่อย่างก็ อยู่ที่อื่นเนาะอยู่จังหวัดอื่นอยู่กรุงเทพอยู่ภาคใต้อยู่ภาคกลางอยู่ภาคอีสานแล้วคิดถึงน้ำเงี้ยวบ้านเฮานะครับผมก็ไปเลยครับทุกคนลิงก์ข้างล่างหรือว่าที่ Facebook น้ำเงี้ยวของ Facebook Page ชื่อว่าน้องโบโตเต็มวัยภาษาไทยนะครับผมเข้าไปสั่งได้เลยหรือว่าเป็นคนภาคอื่นแล้วอยากกินน้ำเงี้ยวสูตรแท้ๆของเจียงไฮ้นะผมแบบอยากกินแบบน้ำเงี้ยวเชียงรายน้ำเงี้ยวที่อร่อยที่แบบเขาเรียกว่าอร่อยนักเลยนะมันเป็นยังไงครับก็ไปสั่งได้เลยเนาะ แล้วเมื่อไหร่มึงจะเดือดเนี่ย นี่นะครับเราก็เอาที่เราผัดนะทุกคนใส่เข้าไปในน้ำซุปเลย ที่จริงไม่ต้องตุ๋นมาแบบต้นก็ได้นะคือแบบผัดเสร็จแล้วก็เอาน้ำใส่แล้วก็ใส่กระดูกหมูตุ๋นยาวๆแล้วแต่ว่าอันนี้ถ่ายคลิปเนาะก็ด้วยความรวดเร็วนะผมก็ต้นเลยตุ๋นไว้ก่อน นี่แล้ว แล้วสีมันก็เปลี่ยนนะผม อันนี้หมดหน้าที่เราโยนไม่ใช่นะครับผมอ่ะ อ่ะไม่มีพนักงานด้วยเก็บเอง ชิมก่อนว่าขาดอะไร อุ้ยลำเลยอ่ะอุ้ยอร่อยจริงพี่โบอร่อย เฮ้ยคือแบบไม่ต้องใส่อะไรแล้วทุกคนอร่อยเลย อืม ต้นสำหรับต้นคือโอเคนะแต่ถ้าเกิดจะให้อร่อยกว่านี้ถ้าเกิดใครติดหวานก็ใส่น้ำตาลอีกนิดนึงแต่ถ้าเกิดสูตรทางเหนือจริงๆจะไม่ค่อยใส่น้ำตาลกันก็เดือดแล้วนะครับผมมันขาดหวานเมื่อกี้ใช่ไหมนี่เลยครับผมพระเอกของเราเลือดสดครับผมเลือดหมูนี่เราก็ใส่เลือดเลือดก็แล้วแต่นะผมว่า มันเราทำเยอะแค่ไหนอันนี้ต้นทำน้อยก็ใส่แค่หรือว่าสองทัพพีก็พอนะผมประมาณนี้ มันหวานนะทุกคนจริงๆอะเลือดอย่าเพิ่งคนนะเดี๋ยวมันจะคาวเราต้องรอมันเดือดก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยคน ว้าวน่ากินมากเลยอ่ะอุ้ยน่ารับทานเนาะ หิวแล้วไม่ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วทุกคน
A few minutes later.
ชิมก่อน อีกก็มอขนาดอุ้ยลำอุ้ยลำเลยลำเลยทุกคนอุ้ยใส่เลือดแล้วอร่อยเลยอ่ะหวานเลยอ่ะเฮ้ยเป็นไปได้ ดอกงิ้วครับผมนี่เราแช่น้ำจนนิ่มแล้วเราจับโอเคนิ่มเราก็ใส่ไปเลยครับผม อ่าใครคือขาดไม่ได้นะมันเป็นแบบเหมือนเป็นพระเอกจริงๆนะแบบมันจะมีกลิ่นเว้ย อ่าใส่ไป อ่าโอเคครับผมแล้วก็ตัวสุดท้ายเลือดก้อนนะครับผมต้นไม่ค่อยชอบต้นก็ใส่นิดเดียวพออาจจะใส่แค่หนึ่งทัพพีพอคือต้นไม่ค่อยชอบเลือดก้อนเนี่ยไม่รู้ทำไมนะ ใส่อีกนิดหนึ่งก็ได้ พอ ใครชอบก็ใส่เยอะนะครับผมใครไม่ชอบก็ ใส่น้อยนั่นแหละ แต่ถ้าไม่ใส่ได้ไหมมันไม่ได้มันเหมือนเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้จริงๆนะ ว้าว เสร็จแล้วนี่ทุกคนแค่นี้เองกี่นาทีวะเนี่ยเสร็จแล้วเนี่ยทุกคนเสร็จแล้วครับแค่นี้เอง เสร็จแล้วตุ๋นทิ้งไว้ระยะหนึ่งจนมะเขือเทศอ่ะดูง่ายๆคือจนมะเขือเทศมันแบบเปื่อยๆนะผมดูสีนะครับผมนี่สีมันจะต้องเข้มข้นแบบนี้ทุกคนเห็นปะแล้วก็น้ำมันจะแยกไปเห็นชัดเจนนะถ้าเกิดเป็นน้ำเงี้ยวเชียงรายจริงๆอ่ะคือมันจะมีน้ำหน้าอย่างนี้คือน้ำหน้าก็คือน้ำที่อยู่ข้างบนจะเป็นชั้นไขมันจะมีความแบบแดงของพริกแกงส่วนน้ำข้างล่างจะต้องข้นคลักนะครับผมจะเป็นแบบสีเลือดๆน้ำตาลน้ำตาลอย่างนี้เห็นไหมนี่นี่คือน้ำเงี้ยวเชียงรายจริงๆใครไปกินร้านไหนถ้ามันไม่เป็นสีแบบนี้เป็นสีแบบน้ำตาลอย่างเดียวไม่มีน้ำหน้าอย่างที่ผมบอกไม่มีน้ำแบบข้นๆคือน้ำเงี้ยวปลอมคือน้ำเงี้ยวปลอมกินเลยดีกว่าอ่ามันก็มีคนชอบทั้งน้ำหน้าก็น้ำท้ายมันนะ มีหัวมีท้ายเหมือนกะทิอ่ะเออ อ่าอย่างผมชอบ ตีนไก่นะผมก็จะตักตีนไก่เลยลงไปแปะ นะครับผมอันนี้แค่จัดให้ดูเฉยๆนะแล้วก็ชอบแบบกระดูกอ่อนนะผม ใครทำเองอยู่ที่บ้านอยู่ที่หออยู่ที่ห้องนะใส่หมูใส่สามชั้นแบบก็ได้นะใส่จุกๆไปเลยเนี่ย สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็จะเป็นเครื่องเคียงเนาะเครื่องเคียงที่สำคัญก็จะมีนี่ผักชีต้นหอม แล้วก็ <laughs> ที่สำคัญชอบมากผักกาดดองแต่ไม่มีก็ได้นะผักกาดดองมันจะให้ความเปรี้ยวอีกคือถ้าเกิดใครชอบเปรี้ยวก็นั่นแหละเอาแบบผมเลย หอมเจียวครับผม หรือว่ากระเทียมเจียวก็ได้ใครชอบก็ใส่เยอะๆแบบนี้ แล้วก็ มะนาวครับผม แล้วที่สำคัญทุกคนขาดไม่ได้ครับผมขาดไม่ได้มีก็คือแคบหมูนะครับของน้องโบโตในวัยทั้งแคบหมูติดมันกับไม่ติดมันถ้าแบบผู้หญิงแล้วสุขภาพก็เอาแบบไม่ติดมันนะแต่ผมชอบแบบติดมันนะผมก็จะกินแบบติดมันครับผมแพ็กเกจจิ้งดีมากยังยังกรอบอยู่นะเนี่ยเราก็ใส่ไปเลย เสร็จแล้วครับผมทุกคน น้ำเงี้ยว ทำง่ายๆในห้องอืม น่ากินมากอะทุกคนดูดี อืมอร่อยอะอร่อยมากเลยอะ ไม่เป็นละยูทูบเบอร์ไปเปิดร้านน้ำเงี้ยวขายดีกว่า ต้นไหนจะชอบแคบหมูแบบที่มันกำลังแบบ แอบสอบน้ำเข้าไปครับแอบสอบนะครับผมแปลว่า ซึมซับดูดซับ อืม อืม อืมกรอบ อืม น้ำเงี้ยวก็อร่อยแคบหมูก็กรอบนะเฮ้ยว่าไม่ได้นะ พี่สาวต้นเนี่ยถึงว่าน่ะลดน้ำหนักไม่ได้สักที แซวแซวนะแซวนะ ตีนไก่ตีนไก่ ของชอบใครไม่กินตีนไก่นี่แบบ ลองกินดูนะอร่อยจริงๆนะทุกคนดู คือกินได้หมดเลยกระดูกกระดูกเอ็นเอ็นเลยอ่ะมันเปื่อยหมดแล้วไง อร่อย โอ้ย อืม อืม มีคนเดินผ่านไหมอ่ะจะชวนมากิน อร่อยจริง
Oh my god! Wow!
นี่นี่ทุกคน มันจะเป็นกระดูกอ่อน ลำ เยี่ยม เยี่ยมมากโบเยี่ยมมาก
Got him!
ก็น้ำพริกมันก็ส่วนหนึ่งอะแต่ที่มันอร่อยได้เพราะว่าฝีมืออะคือจากที่ทุกคนดูคลิปเห็นไหมต้นไม่ได้ปรุงอะไรเลยมันเป็นฝีมือจริงๆ <laughs> ฝีมือมาก ลำของลำน้ำก็อย่าลืมครับน้ำพริกน้ำเงี้ยวน้ำโบโตเต็มวัยมีทั้งแคบหมูมีดอกมีดอกเงี้ยวมีดอกงิ้วตากแห้งเรียบร้อยนะครับผมไอ้ที่จริงเต็มถุงนะแต่นี่ใช้ไปแล้วไงมันก็มี แคบหมูครับผมใครอยากให้ Namtuan แบบง่ายกับข้าวเหนือแหมคอมเมนต์บอกกดไลค์กดแชร์เลยนะครับผมก็ แปลเนาะก็ใครอยากให้ Namtuan ทำกับข้าวอาหารเหนืออีกก็คอมเมนต์บอกได้ครับกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม นะครับผมนะ <laughs> โอเคครับเดี๋ยวต้นขอตัวไปกินก่อนครับไปแล้วครับผมบ๊ายบาย